สบายดีพี่น้อง วันนี้แม่มอน ไปซื้อขนม มาให้ลูกสาวกินเด้อ กับอหยังพัดมีเนาะทางเราเอิ่นพัดมีทางไทยเอิ่นพัดไทยเนาะ เอิ่นแม่มอนเอิ่นพัดมีอันนี้นะ ซื้อขนมแล้วก็กาแฟนม เพิ่นขึ้นมาแตหน้าขวดทัน มาเมื่อยๆก็เลยไปซื้อนั่นนี่มาให้กินเนาะ ก็กินของแนวกินลิ้นก็ก็อยากเขาสั่น ไปกินกาแฟนมกินขนมเลยแม่เด้อว่าสั่นเด้ ก็เลยไปซื้อมาสู่ลูกกินเนาะ มามากินน้ำกันจ้า
สบายดีพี่น้อง โอ้ท่อ มื้อนี้หันขึ้นมาถึงแล้วมื้อนี้หันขึ้นมาเฮือน คุณแม่ก็เลยว่าไปซื้อหมี่พัดมาให้กินได้กับขนมมาขึ้นมาแต่เต้าถ่านนะพี่น้องเอ้ย
พัด พัดมีมีพัดบอกกับหลังคือ
อืมอืมเออนั่นแหละอื
<laughs> บอกกับหลัง
มย่านพอได้นอ
นี่แหละบอกกับหลังเนาะ
ย่านพอได้นอ อันญาติเว้านำนี่ เอา เอฟ ซี ที่ฮักบ่ทุกคนเนาะทั้งไทยและลาวต่างประเทศมากินนำกันกับแม่มอนกับคำลาด้วยจ้า เดี๋ยวชิมหมี่กันเด้อ
ผู้ไทยเว้าไปหนาขาเว้าลบหลัง
<laughs>
นะสบายดีพี่น้อง มามากินพัดมีน้ำกัน กินนั่นนี่แหละอาหารเบากินเล่นเขาก็กินแหละเนาะอยากอิหยัง
แม่น
กินนั่นนี่แหละ กาแฟนมกาแฟนมเนี่ยก็ ทงหนึ่งเศร้าบาทด้วยพี่น้อง นี่ทงเศร้าบาท
หลายใช่ไหม
เออเต็มทงนะ
จับก้นบ่
สิบพันกีบ
อืม
เป็นเงินกีบสิบพันกีบเงินบาทเศร้าพันอัน
จืดนะ ดาว
เศร้าบาท
อืม ยืนนะมึง อยากไปน้ำก็ไปเนาะอืม ลงไปกลางทุ่ง เดาะสัตว์ทั้งหมด อืม
แซ่บได้กาแฟนมสาวจัน
อืม
แซ่บบ่ขนมนี่
อืม นุ่มๆ
สามอันอันนี้สามอันนี่
อืม
สี่สิบบาทเด้อพี่น้อง สาวพันกีบ ขนมอันนี้
อืม
สามอัน สามอันสี่สิบบาท แซ่บเลยมีนมมีเนยใส่
อืม
ใส่เนยใส่หมูหยอง
พอแตกเลย อืมนางดาวเพิ่น
พบไก่ตายด้วยเหมือนเขา
ไก่ไผแม่
ไก่เฮาเนี่ย
เอ้า ตัวใหญ่อะบ่แต่ไม่ใหญ่ฮะ
อืม บ่ลูกมันใหญ่แล้วมัน ตอนเช้าล่ะ ตัวดำค่ะ ลูกตัวสามตัวเห็นเด้
โอ้
กัด กัดมาแม่จุกกัด
อืม
แม่เท้านี่นางนี่ก็กัดน้ำกัน
อืมนั่นแหละตาน่ะคือกัน ล้วนแท้ปากกัด อืมเขางามเลย ต้องแนมของดอกบ่ได้จำอ้อยนะ
มาแห่งมาหายครับ คนตายคันบ่มันบ่ค้างไว้หนึ่งกัดคนเลยมาเฮือนน่ะ
อืม ก็แม่นล่ะ
อีกหน่อยกลายไปกับบ่ได้นั่นใดรถขี่กลายไปกับไร
อืม
พอได้จักสอบเหมือนในทาน
อ๋อก็ค่อยจะมือว่านเนี่ยมันยังฮ้อนอยู่
มื้อนี้บ่ มื้อนี้ยังมือขวดบ่
อืม ถ้าบ่อืมให้มันเต้ามันเย็นก่อน
อืม เราก็อัดไว้ให้มัน ให้มันมอดไฟมอด
ได้ที่ชอบชอบหนึ่งไอขึ้นมา
อืม มันเป็นไฟก็อัดไว้ให้มันมอดจังขวดมันจัง
อืม
บ่ฮ้อนไฟ
มันมีน้ำแจ่วอันใส่เนาะ
เอามีเด้เจียวหวานในตู้หั่นเด้
บ่
เราใส่ถ้วยมากินกว่า
มันลวดอยู่
เจียวหวานเจียวถั่วดินน่ะเด้
มันลวดใส่ยังไงในตู้ใช่ไหมบางอยู่เขาไปเบิ่งก็
ให้หงใส่ถุงเมียนอยู่ เอามาถอกเลย เฮ็ดเวียกเมื่อยแม่ซื้ออันนี้มาสู่กินก็ดีใจพี่น้อง เคยได้กินแนวนี้ แต่แม่บ่ซื้อให้กินแล้วก็บ่ได้กินอิหยังแหละ แต่แม่น่ะซื้อให้กิน อีตนเฮ็ดแต่เวียก ลูกจะเฮ็ดจังไดเนาะแพงหมดทุกคนบ่ว่าลูกหญิงลูกชายใหญ่ส่ำใดก็ยังแพงลูกอะแม่มอนน่ะ ฮักหมดทุกคน แกะหัวใส่โลด
อืมอืม
แซ่บขนมมันนี่
อืมมันนุ่ม
นมใส่หมูยอเขาใส่ใส่เนยน้ำเลยใส่นมใส่เนย
มันสิบ่เป็นขี้เงินบ่เนาะเราต้องมาใส่นี่เนาะ
หวดโลด
แม่นบ่
คือเงินยังยุบกินเลย
มันว่ากินบ่เบิดเนาะ
เฮ้ยมันทั้งหมดยังมันสิบ่เบิด
หาเบิดทำลงพุ่น
บ่หมดก็เข้าตู้เย็นบ่เจ้าก็ถือลงไปกินพุ่นทำเรือค่ะ
โอ้มักได้นี่ได้แม่หน่อยมักได้นี่ฮะ
เนี่ยถอกลงหมดหัน เอาหมดเลยหวดลงหมดเลย
มักคือยังนี่ได้นะ
เออมันมีถั่วดินน้ำมันน่ะ ของกินมันทั้งหมด มันบ่หมด เข้าตู้เย็นก็เที่ยวยุบอยู่หันก็เบิด ช่วงว่าง
มันมาเอาเสาะอย่างดาวเฮ้ยดาวเอ้ย อืม อุ้ยลุยอยู่เพิ่น อะไรแบะเขาน่ะ มันอยากซนเพิ่นติ <laughs> แบะแมงอ่อนจับ มันบ่ต้องเล่นเพิ่นเด้อ เอ้ยทำงานอันนั้นนางงามเนาะ
เลยแบบอ่อยมันจะไปกัดลูกมันมันสิ
อืมมันอยากเฮ็ดเพิ่นโต
มันสิซนเพิ่นนั่นแหละ แดดได้อมื้อนี้
เนาะ
แดดร้อนพี่น้อง
ไอ้เตาไปตวดตวดขึ้นมาหึมันขวัดบ่ได้ดอกแบบ
ที่ไข่เลยนั่ง หาหั่งเลย บ้าลูกเลยเด้ ลูกใหญ่เลย
อืม อืม
คือสิเช้าฝนบ่ตกก็ได้บัดนี้แดดแล้วได้บัดนี้
คนทำอันนั้นเนาะทำไข่มดแดงไหม
ฝนทำไข่มดแดง
อืม อันนั้นน้อยเดียวหนึ่งหันฝนตกกะ
นางก้อยไปแหย่ไข่มดแดงอยู่พุ่นบ่เห็นเพิ่นไปแหย่ไข่มดแดง
อืม นี่คือไปเห็นไป
ไปมาที่ไปแหย่ไข่มดแดงมื้อนี้
มาเห็นมัน
ไปออกไปเนี่ย เขาลืมถามได้บ่เด้อบ่ ไปกับแม่
อืม เอาว่ามาขายให้เลือกกินดีกว่า ทำได้กะ
คงคล้ายๆมันบ่จักบ่เห็น
เอาให้เลือกกินดีกว่าค่ะ อืม
แหย่แล้วก็ขาย กลางเขาจะไปขอกินเพิ่นเถอะ เขาหาเงินซื้อข้าวกิน
อืมก็สิชื่อไงนะเอาเงินมันฮะ มันมาให้ก่อน
หาแหย่ไข่มดแดงซื้อข้าวกิน
เฮาผัดแพ้หมดแดงเนาะ
เป็นไข่อยู่มันยังไปหา
อืม
<laughs> ไม่รู้จักขวมไปหาแหย่ไข่หมดไปขาย
อืม มันถนัดอยู่ได้แม่ถนัดก่อนน้ำไม้อยู่ได้น้ำไม้น่ะบ่ได้เลยแหละน้ำไม้กบเขียดมันหาบ่ได้
อืม มาเป็นหน่อยหนึ่งเนาะ
อืมให้ให้ผู้อยู่พอกิน
พุทธิรอพอได้เนาะ
อืมจีหล่อก็เป็น หมดแดงนี่ได้ พอจะขายให้แม่สุกิแม่กินอยู่
อืม
มันถนัดมาแบบนั้น ลุงได้กับแม่เห็นอยู่ อืม อืมก็ไม่จังไปไอ้ไอ้น้อยค่ะ ไม่เอาแน่อืม
เพิ่นขี่รถออกไปเพิ่นมาที่แหย่ไข่หมดกับแม่เพิ่นเพิ่นสิลัดรถเพิ่นอ้าวจะมาลัดเพิ่นสิเหยียบเจ้าข่อยว่า อืม อืม เขาก็ดูหัวเจาะเขาแล้ว
อย่าย้อนเพิ่นแหละส่วนขี้ดินขึ้นเตามันรู้ได้ได้จะรู้อย่าเผาเมื่อเด้อ รัวมืดจึงเมื่ออย่ามันรู้อีก รวมปล่อยออกเบิดให้มันใหม่
นี่ลาไม่ได้ขึ้นมาบ่ปลามอนบ่ไม่ได้ขึ้นเขาลงไปแล้วเขาปะ ถามเขา หมู่บ้านเนี่ย
อืม
เขาลงขึ้นมาแล้วเขาปะ หมดแสบ
มาเด้อมาเบิ่นเด้อ กินมีเด้อ
เอาคลิปนี้ก็ แม่มอนลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดแชร์กดไลค์ ซับสไครต์ให้ส่อง แม่มอนพากินพาเที่ยวเด้อจ้า
บายน้อง
บาย